สวัสดีครับ
ผมเป็นตัวแทนชาวบ้านหมู่ 6 บ้านตะพังมะพลับมีความประสงค์
สวัสดีสวัสดีครับ
ของงบอุดหนุนจากจังหวัด ช่วยซ่อมแซมถนนลูกรัง สายคลองนาสลอย เดิมเป็นถนนลูกรัง ตอนนี้ชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อชาวบ้านสัญจรไปมาไม่สะดวก ปัจจุบันเป็นถนนสายหลักที่ชาวบ้านใช้ในการเกษตร ซึ่งต้องใช้งบประมาณในการซ่อมแซมจำนวนมาก เกินศักยภาพของทางอบต.บ้านป้อม ที่จะดำเนินการซ่อมแซมได้ จึงขอความอนุเคราะห์จากหน่วยงานทางภาครัฐ หรือส่วนที่เกี่ยวข้องช่วยอุดหนุนงบประมาณดังกล่าวด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูพื้นที่หน้างานครับ นี่ครับเป็นหลุม ใหญ่มากครับเนี่ยเพราะว่าชาวบ้าน ต้องบรรทุก ข้าวในการเกษตร แต่ตอนนี้ดูถนนนะครับเนี่ย หลุมใหญ่มากเลยครับเนี่ย ผมอยากขอ ทางหน่วยรัฐมาช่วยซ่อมแซมหน่อยนะครับ ครับขอบคุณมากครับ